เรื่องนี้จะเป็นแฟนตาซี ก่อนอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแบบปกติคนธรรมดาค่ะแต่เรื่องนี้มันค่อนข้างแบบว่าหนักขึ้นหน่อยเพราะมันมีหลากหลายมากที่ต้องเล่นแล้วก็ เวลาพูดช่วงแรกๆก็ต้องพูดเหมือนเป็นนางฟ้าเหมือนไม่ปกติค่ะใช้ศัพท์อย่างเช่นเราเจ้า
อืม
เจ้าเราแล้วก็จะมีชื่อยาวๆสัตพิษแก้วสัตพิษรัตนะมีอสูเรศมีชื่อคนแบบว่าแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กดดันไหมด้วยความที่ก่อนหน้านี้แบบรองก็จริงแต่คือแฟนๆพูดถึงเยอะอย่างเงี้ยพอเรื่องนี้ต้องมาเต็มตัว
ก็ กดดันไหมไม่ได้กดดันค่ะก็ตั้งใจเล่นเหมือนเรื่องอื่นๆก็ทำการบ้านเหมือนเรื่องอื่นแต่ว่า เวลาแบบว่า ได้บท นางเอกเงี้ยเพราะมีความรู้สึกว่าบทมันก็จะเยอะขึ้น
อืม
ค่ะแล้วก็ ทำงานก็จะเยอะขึ้นค่ะ
เหมือนความคาดหวังมันก็จะสูงขึ้น
อืม
ก็เราก็ถ้าก็ตั้งใจทำเหมือนเรื่องอื่นๆนะคะเพราะเราพยายามแบบไม่คาดหวังมากก็คือตั้งใจของเรานั่นแหละอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนกับว่าเรื่องนี้เป็นชิมลางหรือเปล่าเพราะว่าเตรียมที่จะรับเป็นนางเอกเรื่อง
ไม่รู้เหมือนกันต้องดูผู้ใหญ่ต้องดูพี่หน่องนะคะ
อื่นๆ <laughs> อืม
ก็ ไม่รู้ <laughs> ค่ะ
อย่างนี้เรามีน้อยใจบ้างไหมคะว่าแบบเอ้ยเพิ่งขึ้นเป็นนางเอกกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น้อยใจเลยนะคะไม่น้อยใจเลยเพราะว่าจริงๆซาก็ happy กับคู่สองถ้าเรื่องนี้เป็นนางเอกคนชอบถามอยู่ว่าแบบ
อืม
แล้วยังไงต่อคือซาก็ไม่ซีเพราะว่า
อืม
ก็มีเรื่องอื่นติดต่อมาปีหน้าที่เป็นคู่สองเหมือนกันแต่บทดีซาก็แบบซาก็
อืม
happy มากโดยเฉพาะร่วมงานกับ ยูมาอายุอย่างเงี้ยค่ะถ้ายูอยากให้เล่นอะไรซาก็อยากเล่นด้วยค่ะ
อืม
พอเราต้องขึ้นมาเป็นนางเอกเรากลัวเรื่องเรตติ้งไหมอะ
ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
ว่าจะดึงให้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แต่จริงๆยังไม่ได้คิดแต่พอพี่พูดแล้วคิดเลย
อืม
<laughs> จริงๆยังไม่ได้คิดเพราะว่า <laughs> ถ้าเล่นเรื่องอื่นซาก็ไม่ได้คิดก็คือเล่น part ของตัวเองให้ดีอะค่ะ ถ้าเราเล่นของเราดีแล้วมัน ก็พูดยากมันก็ดูมันต้องอยู่ที่บทละครด้วยอยู่ที่องค์ประกอบหลายๆอย่างแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องทำของตัวเราให้ดีอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วนาทีที่เหมือนกับว่าพี่หน่องเรียกมาคุยว่าเรื่องนี้เป็นนางเอกเลยนะซาร่ารู้สึกยังไง
คือจริงๆพี่หน่อง พูดคร่าวๆหลังสวยเลิศเชิดโสดแล้วค่ะ
อืม
หลังสวยเลิศเชิดโสดว่าปีหน้าเดี๋ยวจะแบบมีให้เล่นนะซาก็แบบก็ดีใจค่ะเพราะว่า สงสัยอาจจะพี่หน่องจะเห็นหลักสวยเลิศมั้งคะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าช่วงที่รอเนี่ยก็โชคดีก็คือได้เล่นกับยูมาอีก3เรื่องก็ได้ฝึก ได้บทต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ที่จริงเราเซ็นสัญญา
กับบรอดคาสต์ค่ะ
ถือว่าเราเลือกไม่ผิดไหมอะเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ที่เราเงียบไปเลยอย่างเงี้ยเรากลับมาอีกทีก็คือเรื่องแบบ
ก็ถือว่าโชคดีมากค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คืออยู่กับ RS ค่ะแล้วพอมาเซ็นกับ Broadcast ก็พี่หน่องก็ให้ละครมาเรื่อยๆค่ะแล้วเราก็พยายามแบบว่า พิสูจน์ให้ดูว่าเราตั้งใจอะไรเงี้ย
อย่างนี้กลัวไหมว่าพอเป็นนางเอกอาจจะไม่เปรี้ยงเหมือนตอนที่เราแบบเป็นคู่สองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะอ่าฮะก็มันก็เกิดขึ้นได้นะเราว่า <laughs> แต่ก็อย่างที่บอกเราพยายามแบบไม่กดดันไม่กดดัน
อืม
ก็คือพยายามสนุกกับการเล่นมากกว่าค่ะ
อืม
แต่เราก็ทำใจไว้บ้างว่า
น้องไปเปียกแล้ว
ไม่ถึงกับทำใจอย่างซาบอกก็คือตอนนี้ก็มีคนคุยเรื่องละครของปีหน้าเหมือนกันซึ่งเป็นคู่สองซึ่งซาก็ไม่ได้ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเลย
คือเราสามารถปรับเปลี่ยนไปมาได้อยู่แล้ว
ได้เลยค่ะ
อืม